สวัสดีครับวันนี้ เรามา งาน diy กันอีกเช่นเคยนะครับนี่ วันนี้ ได้ไอ้นี้มาครับนี่ หลอด แอล อี ดี นะครับ ได้มาจากบ้านเก่าครับกองขยะนะครับ สงสัยเขาทิ้งแล้วละ อยู่ในกองขยะผมไปเจอมานะครับผมว่าจะลอง เอามาทำดูครับ ว่าจะ ซ่อมได้หรือไม่ได้นะครับ นี่ครับ ผมก็หยิบขึ้นมาดูครับ ก็ เห็นนี่ครับ เห็นสายไฟตัวนี้ครับโผล่ออกมานะครับ ผมก็เลยคิดว่า น่าจะ เกี่ยวกับสายไฟนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ผมเลย มาลองแกะดูนะครับนี่มาเริ่มกันเลยครับนี่เดี๋ยว อัน ดูอุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้างนี้ ลวดบัดกรีนะครับตะกั่วนะครับแล้วก็นี่ครับ คัตเตอร์ ไขควงนะครับแล้วก็น้ำยาประสาน นี่ครับหัวแรงนะครับขาดไม่ได้เลยครับ เราก็เสียบหัวแรงไว้เลยนะครับก่อนจะถอดนะครับ ครับเรามาถอดกันเลย ว่า ได้ไม่ได้ก็ ไม่รู้นะครับ อันนี้หลอดแรกที่ผมเคยทำนะครับนี่ หลอดแรก ร้านเขายังไม่ซ่อมเลยนะครับแต่ผมซ่อมลองดูนะครับเผื่อได้นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ก็ทิ้งไปนี่ ถอดสปริงออกนะครับ ถอดสปริงมันดัน แผงไว้อยู่ ครับ แล้วก็ไขควงแฉก ขันตัวนี้ออกมาเลยฮะ กล้องนิดนึง เพราะเงาบัง ครับ ใครอยาก ลองแกะดู ก็ลองได้นะครับ แกะไม่ต้องซ่อมก็ได้นะครับ แกะดูข้างในมันเฉยๆ เมื่อก่อนผมก็ชอบแกะเล่นนะครับแต่ไม่ได้ซ่อมนะครับ แกะมาดูว่ามันอะไรอะไรข้างในนะครับ ซ่อมไม่เป็นครับเมื่อก่อน ครับแล้วเปิดฝาออกมา ครับ สายไฟของเราจะขาดนะครับต้องค่อยๆดึง นะครับเป็นฝาที่ดันไว้เฉยๆนะครับ ก็มี กระดาษขาวๆแบบนี้ ครับ นี่ เจอแล้วครับ น่าจะเป็นตัวสายไฟนะครับที่ขาดเดี๋ยว ซูมให้ดูก่อน นี่ครับนี่ ตรงนี้เลย ครับสายไฟขาด เดี๋ยว ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เป็นแผ่น ใสๆนะครับ นะครับ แผ่นแบบนี้ครับเป็น น่าจะเป็นแผ่นกระจายแสงนะครับเดาเอานะครับ แล้วก็อัน ในสุดครับ เป็นขุ่นๆครับ พลาสติกขุ่นๆนี่ น่าจะเป็นกับตัวนี้นะครับนี่ สายไฟขาดครับ ผมจะลองต่อดูนะครับ ว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับ ครับมันเขียนไว้อยู่ครับว่าบวกกับตรงนี้เห็นไหม เนี่ยครับผมกวางชี้ให้ดูครับ นี่ครับ เขียนว่าบวกไว้นะครับ อืม ครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้อง ทำ ครับ ทำการ นี่ครับขูดให้เห็นทองแดงนะครับ ขูดข้างในนะครับ ให้เห็นทองแดงของ ตัวเก่านะครับ ครับ เป็น ทองแดงบางๆนะครับ ก็ น่าจะทำยากอยู่ครับ เพราะมันบางมากครับ มา เอา นี่ครับน้ำยาประสานก่อน น้ำยาประสานแปะตรงที่เรา ขูดเห็นทองแดงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ทำการ เอาตะกั่วใส่นะครับ นะครับ ติดนะครับ เวลาเรามีน้ำยาประสานนะครับ นี่เห็นไหมครับ เอาตัวเก่าที่เราที่มันขาดออกนะครับ เชื่อมเข้าหาเข้าหากันนะครับ ยังไม่ติดครับ ครับติดแล้วครับ นี่ เอายังไม่ติดอีก เอาใหม่ครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า จะ ติดหรือเปล่าครับไฟ ครับ ชึบ ผมก็ได้ ตัวนี้ครับมีตัวนี้ตัวเก่าที่ ที่ใช้ได้นะครับตัวแปลงไฟนะครับจาก สองร้อยยี่สิบมาเป็น เท่าไหร่โวลต์ครับ สองร้อยยี่สิบ มาเป็นหกสิบโวลต์ครับตัวนี้นี่ จากสองร้อยยี่สิบมาเป็นหกสิบโวลต์นะครับ ต่อขั้วเข้าหากันเลยครับ เพราะมันขาดอีกรอบสอง ครับ มาลุ้นกันเลยครับว่าจะ ออกหรือไม่ออกนะครับ ว้าว ออกครับโอ้ นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับนี่ ครับ ใคร ไม่อยากซื้อใหม่นะครับงบน้อย ก็แนะนำ เอาตัวที่เรามีนี่นะครับ มาทำมาซ่อมนะครับ จะได้ไม่ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ก็ประมาณ ตัวนี้นะครับ ร้อย ร้อยกว่าๆนะครับร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนี่นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เราซ่อมซ่อมได้นะครับใคร ใครมีฝีมือด้านงานช่างก็สามารถซ่อมได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้มันเปลืองตังค์เปล่าๆครับยิ่งตังค์ยิ่งหายาก นะครับ ผมไม่เคยทำสักทีนะครับทำทำครั้งแรกของผมเลย ปกติก็มีแต่ทิ้งครับไม่เคยทำ อันนี้เก็บ เก็บมาจาก บ้าน เก่านะครับเหมือนอยู่ในกอง กองขยะนะครับ ผม เห็นวงวงเลยเก็บมาดูครับได้ไม่ได้ก็ผมก็เอามาเดาเอาครับนี่ เดี๋ยวผมประกอบแล้วจะเปิดอีกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยครับ ถ้าให้ดีก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกท่านครับที่เข้ามาชมนะครับ หลอดตะเกียบผมยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวผมลองทำหลอดตะเกียบแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์นะครับผมว่าจะ เปลี่ยนแบตใหม่ครับ แบตตัวมากับเขามัน อันนั้นครับมันหมดไวครับไม่ถึงสองชั่วโมงมันก็ ทำท่าจะดับนะครับทำท่าจะหมดไฟ นี่เดี๋ยว ผมเสียบให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ความแน่ใจ ครับ ว้าว เยี่ยมมากครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ